นะครับก็จะมาทำการ เล่นเอ่อไต่แรงนะครับเอ้ยไอสัตว์เหลือสองแล้วเฮีย โอเควันนี้ผมก็จะมาเริ่มไต่แรงนะครับก็คือแรงผมมันอยู่เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกอะไรวะตรงม่วงๆอ่ะ ครับแล้วผมเห็นเนี่ยผมก็พยายามจะไต่แรงใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ย ผมพยายามไต่แรงให้มันสูงผมสุดนะ ก็จะสร้าง ก็จะแบบพยายามไม่ชนะเพราะว่ามันมันมันสูงมันเริ่มแบบ มันใกล้ถึงใกล้ถึงแล้วอะมันใกล้ถึงแล้วนิดเดียวอะเออ อีกอีกแค่ไม่กี่แรงอะ มันก็ถึงแล้วใช่ไหมผมก็พยายามให้นี่ใช่ไหม เออพยายามให้มันชนะครับ กูเยอะขนาดไหนแต่คลิปนี้ผมขอให้ทุกคนแบบไม่ต้องคาดหวังว่าผมจะชนะทุกเกมนะเพราะว่าบางบางเกมผมตัดออกบางเกมผมไม่ได้ลงบ้าง ก็มันเป็นเพราะความยาวคลิปแล้วก็ความเก่งของผมด้วย โอเคเริ่มไป ผมขอไม่ค่อยพูดเยอะนะเพราะว่ามันเป็นการที่ไต่แรงที่แบบ ลำบากมากบอกตรง
Targets in sight. Enemy.
พลิกตัวกลับ ไม่ได้เย็นไหม
Targets in sight.
โคตรสวยเลย
Contact with enemy.
โคตรไม่ออกเลย โอเค วี
Contact with enemy.
วีเยอะอะไรวะ
Targets in sight.
หมาไม่ได้จังอะ เฮ้ย ยังปืนกูสัตว์ เหี้ยมันได้แล้วมันได้แล้ว มันได้แล้วมันได้แล้วเมื่อ กี
Hostile sentry gun in your A O.
้ สวย
It's too close.
Target down. Enemy contact. Enemy contact down. Tango down. Target in sight.
อุ้ยตายเลย
U A V recon is standing by.
แอมสอรี่เลยทุกคน
Targets in sight. Enemy contact. Reloading. Enemy in sight. Tango down.
Targets in sight. Ah!
U A V recon ready for deployment.
Target down. Enemy contact.
U A V online.
อุ้ยตาย หันไม่ทันเลยทุกคน
Enemy contact. Enemy in sight. Tango down.
Tango down.
Target in sight.
U A V recon standing by.
ไม่ ตายโอ้โห
Repeat, U A V recon is standing by.
พลาดเลย
Contact with enemy.
U A V online. Let's go, let's go.
Enemy in sight. Enemy down. Need backup. Enemy contact.
U A V recon ready for deployment.
Target down. Need backup.
สวยทุกคน
Get up. U A V online.
Tango down.
Strike is ready.
อะไรวะ เกิดบ้าอะไรขึ้นมา
Target down.
Lightning strike activated.
Down. Target in sight. Contact with enemy. Grenade out.
นะครับทุกคน No.